สวัสดีค่ะ Da Kanyawee ค่ะทุกคน วันนี้จะไม่เป็นคลิปที่แบบรีวิวของกินหรือว่ารีวิวสีผมเพราะว่าทำสีผมแล้วใช่ไหมใครที่สังเกตก็คงจะเอ๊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 ะทำมาแล้วแต่ว่าคิดดูก่อนนะขอตัดดูก่อนว่าตัดแล้วทุกคนจะเข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจก็ขออนุญาตตัดทิ้งนะคะแต่ว่าถ้าเข้าใจอยากจะมาแชร์แน่นอนไม่พลาดแน่นอนเพราะว่าสีนี้คือ ยากมากบอกเลยอ่ะเข้าเรื่องคลิปนี้นะทุกคนดาจะมาแชร์แอปหนึ่งค่ะทุกคนเป็นแอปที่สำหรับพ่อค้าแม่ค้า คือดาแนะนำให้ทุกคนใช้นะเพราะว่ามันเป็นแอปที่รวบรวมลิงก์แต่ละอย่างที่เราเคยขายลิงก์แบบมีเพจบ้างมี Line แอด Line OA ทุกคนใช่ไหม Line OA มี IG มีอะไรเงี้ยเอามารวมในที่เดียวกันพอเวลาลูกค้ากดเข้ามาคือจะได้รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างไม่ต้องที่แบบมากดเลื่อนเลื่อนเลื่อนหาเนาะทุกคนแอปนั้นก็คือ Instabox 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 ครับผม อยากรู้ไหมทุกคนว่าทำยังไงดาได้ทำการวิธีการแบบลงลิงก์อะไรได้ละเอียดเรียบร้อย อย่ารอช้าค่ะไปดูเลยค่ะ
นะคะวิธีการเก็บลิงก์ว่าลิงก์ทุกอย่างเนี่ยที่เรามีช่องทางการขายก็ให้มาอยู่ในที่เดียวกัน ควรจะต้องมาอยู่ตรงไหนเนาะก็คือจะต้องมา โหลดแอปตัวนี้ก่อนเลยค่ะตัว Instabox ระบบ Android ดาวน์โหลดที่ Play Store ระบบ iOS ก็จะเป็นใน App Store นะคะ ค่ะถ้าเราโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วเราก็เข้ามากดเปิดได้เลยค่ะหน้าแรกเขาก็จะสอนขั้นตอนเล็กๆน้อยๆว่าเป็นอะไรก็ปัดไปเลยค่ะแล้วก็สร้างลิงก์ฟรีของฉัน ก็ทุกคนก็ล็อกอินไปเลยนะคะว่าจะล็อกอินกับอะไรพอเราล็อกอินอะไรเข้ามาเรียบร้อยแล้วหน้าแรกเนี้ยค่ะมันจะ บังคับให้เราไปสร้างลิงก์ใช่ไหมแล้วก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ พอกดเข้ามาก็จะเราต้องมาเลือก template แรกที่ดาแนะนำก็คือค่าเริ่มต้นเลยค่ะอันแรกนี้ แต่ถ้าเป็นอันอื่นดาไม่แนะนำเนาะเพราะว่ามันต้องเสียตังค์ เรามาใช้อันแรกก่อนเนาะ เนี่ยค่ะมันจะขึ้นตัวอย่างให้เราเห็นว่าถ้าเราสร้างแล้วมันจะเป็นแบบไหน ก็ เรากดสร้างได้เลย พอกดสร้างแล้วมันก็จะมีขึ้นอีก pop-up หนึ่งสร้างส่วนบนปรับแต่งค่ะเข้ามาปรับแต่งก็ รูปภาพเราก็สามารถแก้ไขได้กดเข้าไปแก้ไข เพิ่ม ก็เลือกจากอัลบั้มก็ทุกคนก็เลือกได้เลยนะคะ ดาขอเลือกเป็นรูปหน้าตัวเองไปก่อนเนาะ แล้วก็ต้องการ ก็เปลี่ยนชื่อได้เลยค่ะ username อันนี้ดาทำเป็นตัวอย่างก่อนเนาะทุกคน แล้วก็เนื้อหาข้างล่างเราก็สามารถเพิ่มไปได้อีกว่าเราต้องการ อยากจะ บอกว่าเราทำอะไรลิงก์นี้ไปไหนอะไรเงี้ย ก็สามารถพิมพ์ไปได้เนาะพอเราได้ทำการเรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึก พอบันทึกมันก็จะขึ้นหน้า ให้เราเห็นว่ามันเป็นยังไงเนาะวิธีการเพิ่มลิงก์ ต่อมาเราก็ต้องมาปรับ แก้เพิ่มลิงก์เข้าไปในไอคอนต่างๆ เหมือนเช่น Facebook Page IG อะไรเงี้ยทุกคน ก็กลับไปปรับแต่งเหมือนเดิม แล้วก็กดมาที่ถ้าใครมี Facebook ก็กดที่ Facebook ก่อนได้เลย ครั้งนี้เราจะมาสอนเพิ่มลิงก์ใช่ไหมแล้วก็เข้ามาเพิ่มลิงก์ใน Facebook เนี่ยค่ะ สมมุติว่าเราไม่ชอบกรอบตรงเนี้ยสีดำเราก็สามารถมาเปลี่ยนพื้นหลังตรงนี้ได้ค่ะ เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองให้เห็นชัดๆก็ได้ แล้วก็ฟอนต์มันเกินไปเนาะเราก็ปรับเป็นสีดำให้มันโดดขึ้นมาหน่อย Facebook เนี่ยค่ะทุกคน เราสามารถลบคำที่เขาเขียนมาได้ แล้วเราเพิ่มเป็นชื่อตัวเองก็ได้ สมมติดาขอเพิ่มเป็นของดาเนาะ ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ พอช่องลิงก์เนี่ย เรามากดเลือกก่อนว่าเป็นลิงก์จากไหน ลิงก์จาก Facebook เราก็ไปก๊อปลิงก์มาก่อน อันนี้ดาได้เตรียมไว้แล้วนะทุกคน คัดลอกมา เรามาใส่ตรงช่องข้างล่างเลยค่ะ มาวาง เนี่ยค่ะ เราก็ดูความเรียบร้อย พอเราดูเสร็จแล้ว กดบันทึกเลย วิธีการลบ แล้วเราก็ดูว่า อันไหนที่เราไม่ต้องการ สมมติว่า Twitter เนี่ย ดาไม่ต้องการ ดาก็เข้าไปลบก่อน เนี่ยค่ะ กดเข้ามาเลย แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุด ก็จะมีคำว่าปุ่มลบ ก็ลบแน่นอนค่ะ เราลบไปเลย แหมเนี่ยทุกคนมันก็จะไม่มีแล้วเนาะ วิธีการเปลี่ยนค่ะ ทุกคนเมื่อกี้ดาได้สอนไปอันที่ลบแล้วเนาะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเนี่ย WhatsApp เราไม่ได้ต้องการ แต่ว่าเราต้องการให้เป็น Line แอดอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถแก้ไขได้เหมือนกัน ไปเปลี่ยนตรงไอคอนเนี่ยค่ะ ภาพขนาดย่อเนี่ย เราก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ ก็เลือกตัวแรกเลย ช่องแรกเลย ไอคอนตัวแรก ถ้าเป็น Line แอดเราก็สามารถเลื่อนลงมาได้ค่ะ มันก็จะมีไอคอน Line แอดอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครมีร้านค้าใน Shopee อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็มาเปลี่ยนแถบข้างล่างได้ค่ะ ให้เป็นร้านค้าออนไลน์ เนี่ยมันก็จะขึ้นมีไอคอนให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย แต่ดาขอเลือกเป็น Line แอดเนาะ กลับไปที่สังคมเหมือนเดิม แล้วก็ กด Line แอดเลยค่ะ โลโก้ Line แอด อันนี้อาจจะเป็นโลโก้ตัวเก่าเนาะ Line แอดอีกตัวหนึ่งถ้าเป็นตัวใหม่อาจจะเป็นตัว L เนาะ อันนี้เราทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูก่อนนะ Line แอดก็ ตั้งชื่อได้ เปลี่ยนชื่อได้เลย เป็นชื่อของเราเนาะ แล้วทุกคนสงสัยไหมว่าพอเรากดไปเนี่ย มันไม่มีให้เขียนให้ขึ้นว่า Line แอดเลย แต่เราก็ต้องมากดตรงนี้ค่ะ Link URL เพื่อเราจะเพิ่มเป็น URL อย่างเดียวไม่ได้แบบเป็นนามสกุลของใครอะไรเงี้ย เราก็มาก๊อปลิงก์ค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย เนี่ยค่ะ เสร็จสิ้น แต่ว่ากรอบเนาะ เราลืมเปลี่ยนกรอบ ขอเปลี่ยนกรอบหน่อยนิดนึง ให้มันเหมือนกันทั้งหมด เนี่ยค่ะ พอเราแก้ไขอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็บันทึก จัดการอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บันทึกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความชัวร์เนาะทุกคน แล้วก็เนี่ยค่ะ ลูกศรย้อนกลับแล้วก็กดเข้าไป เนี่ยได้เห็นตัวอย่างใช่ไหม แล้วเราก็กดเผยแพร่ พอเรากดเผยแพร่แล้วเนี่ย หน้านี้ทุกคนที่มันเป็นลิงก์ URL ที่ข้างล่างเนี่ย เราอย่าไปกดเนาะทุกคน ถ้าเราไปกดเนี่ย อันนี้เราจะต้องเสียตังค์ให้เขา วิธีการที่จะเอาลิงก์แบบไม่ต้องเสียตังค์เนาะทุกคน เราก็ต้องกดย้อนกลับอีกครั้งหนึ่ง กดเข้าไป พอเรากดย้อนกลับเนี่ยค่ะ มันจะมีปุ่มบวกปุ่มที่ 3 ข้างล่างสุดเนี่ยทุกคน ก็เพิ่มไปได้ ไม่ใช่เพิ่มนะทุกคน มันคือการคัดลอก เนี่ยคัดลอกเสร็จสิ้นก็คือเอาลิงก์เนี่ยไปตั้งโปรโมทตรงไหนก็ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะทุกคน เราสามารถสร้างได้ 2 อันอะโอเคค่ะ ขอให้ทุกคนปังๆนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้าง คลิปที่ดาอัดไว้ให้ทุกคนคงจะเป็นประโยชน์กับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าใครที่ขายของออนไลน์หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นนะทุกคน ขอให้ปังๆนะคะยอดขายปังๆเฮงๆรวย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 ๆถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ อะไรที่เขาให้กดกดไปสิรออะไร ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย